คุณผู้ชมฮะไปดูเทศกาลล่าปลาบึกกันหน่อยครับที่เขื่อนแก่งกระจานครับเขาบอกว่าปีนี้ฮะมีปลาตัวใหญ่สุดที่จับได้น้ำหนักเกือบสองร้อยกิโลกรัมโอ้โห
บ้าน่ะจริงเหรอ
ไปดูซิใหญ่จริงๆฮะ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศที่เขื่อนแก่งกระจานครับจังหวัดเพชรบุรีครับมีชาวบ้านครับมาร่วมเทศกาลล่าปลาบึกประจำปีนี้ครับ
ค่ะ
ก็มีหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดครับอนุญาตให้ล่าปลาบึกนะฮะแต่ไม่เกินห้าสิบตัว
ค่ะ
ภายในระยะเวลาสองเดือนยังไงฮะอยู่ตรงนี้สองเดือนเลยเหรอหรือว่าไง
อ๋อให้ได้ห้าสิบตัว
ให้ได้ห้าสิบตัวนะฮะนึกว่าแบบรอจนนี้สองเดือนเลยไม่ต้องกลับบ้านนะฮะเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมปีหน้าครับแต่ถ้าพรานจับปลาบึกได้ครบห้าสิบตัวก่อนวันที่เรากำหนดไว้นะครับก็ให้ถือว่าสิ้นสุดฤดูกาลล่าครับ
<laughs> ค่ะ อืม
ล่าสุดตอนนี้ฮะพรานจับปลาบึกได้ทั้งหมดยี่สิบตัวตัวใหญ่สุดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบ
โอ้โหตัวใหญ่อะ